เรื่องต่อไปไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยใช้ความระมัดระวังเพราะว่าหญิงสาวคนหนึ่งเจ้าของบ้านที่จังหวัดสระบุรีถึงกับกรี๊ดเลยค่ะงูเห่าแผ่แม่เบี้ยพร้อมฉกในห้องน้ำ
ไหนไหนงู
โอ้โหคุณอาตามเจ้าหน้าที่มาก่อนมาช่วยกันจับกลุ่มหน่อยนี่ค่ะคุณพี่นะคะเขาอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสองซอยสองถนนเทศบาลหกตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีพบกับคุณพี่คนนี้คุณอธิพรต้นแหวนอายุห้าสิบเจ็ดปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกำลังจะไปอาบน้ำ
ครับ
ค่ะ
พอเปิดประตูห้องน้ำปุ๊บเจอปั๊บเลย
เจองู
เอ๊ย
งูเห่านี่แหละแผ่แม่เบี้ยใส่โอ้โหคุณชูคออยู่เลยอะ
ครับ
อกอีแป้นจะแตก
จริง
จ้ะ
ตกใจด้วยความตกใจรีบปิดประตูปังวิ่งหนีออกมาแล้วโทรตามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาเลยมาถึงบ้านของคุณพี่คนนี้มาถึงจุดเกิดเหตุนะคะแล้วบุกเข้าไปจับกุมงูเห่าแต่ดูเหมือนว่าการจับงูเห่าครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะคุณ
เออ เออ เฮ้ย
โอ้โฮ
เจอแล้ว
อ่ะเจอแล้วเห็นไหมคุณดูดิ
เฮ้ย แล้วท้องมันป่อง
ไป
ๆด้วยนะน่ะ
ท้องมันป่องเหมือนมันมากินอะไรเข้าไปเลยอะ
โอ้โฮ
ว้าย
คืองูอ่ะมันคืองูเห่าการจะจับงูเห่ามันก็ไม่ง่ายเพราะงูเห่ามันทั้งพยายามจะฉกและพ่นพิษ
เฮ้ย
แล้วคุณดูมันแผ่แม่เบี้ยตลอดเลยอ่ะ
ว้าย
เออ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีความชำนาญอ่ะคุณก็สามารถช่วยจับงูเห่าได้สำเร็จนะคะแล้วก็เอามาวัดความยาวดูกันหน่อยก็
อืม
อืม
พบว่าความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเอางูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนละเพราะว่างูเห่าอ่ะมาในห้องน้ำช่วงนี้บางพื้นที่อาจมีฝนด้วย
เออ
อืม
ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษอีกรอบนึงกันเนาะ
ค่ะ
โอ้มาบ่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โฮ
หูถ้าเปิดไปเจออย่างเงี้ย
นั่นดิ
ช็อกนะแต่คุณพี่เขามีสติคือปิดประตูขังงูไว้ก่อน
เออ
เออ
งูจะได้ไม่เลื้อยออกไปข้างนอกแล้วเมื่อกี้มีคุณยายคนแก่อยู่ในบ้านด้วย
อืม
จริง
แล้วก็มีสุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกอ่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
โหใจหายใจคว่ำหมดเลย
เนาะเดี๋ยวนี้นะเข้าห้องน้ำทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องน้ำสาธารณะ
เออ
ค่ะ
แบบอย่างงี้เนี่ย
เออ
เออ
ดูให้รอบนะ
มองก่อนนะคะ
ค่ะ
เออ
ไม่งั้นเจองูฉก อุ๊ยอะ
<chuckles> สกปรก